เจอตัวช่วยอยู่ตรงนี้พอดี ถ้าฉันช่วยขอทาน ฉันจะต้องดูเป็นคนดีสำหรับเขามากแน่ๆ นี่ค่ะคุณ เอาไปหาอะไรดีๆกินนะคะ ฉันเองก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ
โห คุณครับ นี่มันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ดีอะไรขนาดนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ โหคุณนี่เป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆเลยอะนะครับ
ฉันจะต้องเอาท่านประธานมาเป็นแฟนให้ได้ คนอะไรทั้งหล่อทั้งรวย เท่ smart เหมาะที่จะมาเป็นแฟนฉันที่สุดเลย
เออคือว่า ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอครับ ทำไมคุณถึงได้งดงามอย่างกับนางฟ้าแบบนี้อะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นแม่บ้านมาทำงานที่บริษัทนี้ค่ะ เพิ่งมาทำงานวันแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ๋อ อืมโอเค ส่วน ผมเนี่ยตี เป็นประธานบริษัทของที่นี่
ฮะ คุณเป็นประธานบริษัทเหรอคะ
ใช่ครับทำไมเหรอ
เปล่าค่ะ ไม่คิดว่ามาทำงานวันแรกแล้วจะเจอกับประธานเลย
อืม จะว่าไปเนี่ย ผมชักจะเริ่มชอบคุณซะแล้วสิน่ารักซะขนาดเนี้ยสนใจไปทานข้าวผมไหมครับ เอ๊ะ ตกลงไปไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันขอไปทำงานก่อนดีกว่า ขอตัวนะคะ
เฮ้ย อะไรกันนะ ระดับผู้บริหารอย่างเราชวนไปกินข้าวยังไม่ไป สงสัยไม่ว่าง เฮ้ย เฮ้ย เออ
ขออนุญาตครับ
อ้าว <coughs> เชิญ อ่ะ
สวัสดีครับ ผมพีจะมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยชั่วคราวระหว่างที่ท่านกำลังปรับตัวนะครับ
อ๋ออืมโอเคก็ดีก็ธรรมดาแล้วเนาะประธานก็ต้องมีผู้ช่วยอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
อะไรอ่ะ
นี่เป็นเอกสาร ที่ท่านประธานคนก่อนยังทำค้างเอาไว้ ยังไงช่วยอ่านและเซ็นให้เสร็จภายในเย็นนี้นะครับ
ภายในเย็นนี้เหรอ
ใช่ครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ฮะ ไม่มี สบาย อุบ้า ภาษาอังกฤษเลยเหรอ มันอ่านว่ายังไงวะเนี่ย ช่างมันละกันแค่เซ็นๆไปก็น่าจะพออะ เชิญครับ
ไฮค่ะ คุณคือท่านประธานของบริษัท TL ใช่ไหมคะ พอจะจำฉันได้ไหมคะ
อ๋อ <laughs> จำได้สิครับ คุณคือคนที่ให้เงินกับขอทานไป ใช่ไหมครับ ผมแอบมองคุณอยู่ตลอดเลย
แอบดูอยู่ตลอดเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ฉันเองแหละ
<laughs> ใช่ครับใช่แอบมองตลอดเลย ซึ่ง คุณก็เป็นคนสวยมาก แล้วก็ ดูจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเนี่ยไม่ทราบว่ามีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ ฉันอะรอคนมาจีบอยู่
อ๋อ ถ้างั้นเนี่ย ผมจีบได้ไหมครับ
จีบได้สิคะ
<laughs> ถ้างั้นก็ดีเลยครับ งั้น ผมขอมอบตำแหน่งว่าที่แฟนให้คุณได้ไหม แล้ว คุณอ่านภาษาอังกฤษออกไหมครับ
ถ้า หมายถึงภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ
อ๋อ <laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับภาษาอังกฤษนั่นแหละที่ผมหมายถึงน่ะ แต่ถ้าคุณอ่านได้ก็ ดีครับ เขาว่ากันว่าภรรยาที่ดีนั้นย่อมต้องช่วยสามีทำงานได้ เพราะงั้น คุณลองไปทำงานแทนผมดูหน่อยนะครับ ถือซะว่า เป็นการทดสอบไปในตัว
เออ ค่ะค่ะค่ะ
ดี ส่วนผมเนี่ย ง่วง ขอตัวไปนอนพักซะหน่อย
แปลกๆจัง แต่ ช่างเถอะ แบบนี้ก็น่ารักดี
เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เห็นแวบๆว่าเดินเข้ามาในนี้นี่นะ
เน่
คุณ
คุณอะไรของนายเนี่ยฮะ นายเข้ามาได้ยังไง
เออคุณเดี๋ยวคือผมเนี่ยนะ
นี่รีบออกไปเลยนะ จะไปไม่ไปฮะ
โอ๊ยไปไปไปอย่าตีครับอย่าตีมันเจ็บมันเจ็บอุ๊ย
รีบออกไปเลยนะ
ไปแล้วครับไปแล้ว คนบ้าเลยใจยักษ์ใจมารมาก
นี่ฉันได้ยินนะนายอยากโดนนะใช่ไหม
โอ๊ย ว่าไงครับแม่ เรียกผมมามีธุระอะไรหรือเปล่า
อันนี้
อะไรเนี่ยแม่รูปใคร
อีกเดี๋ยวเนี่ยสองคนเนี้ยเขาจะมาจีบแก แกชอบคนไหนอ่ะแกก็เลือกเอาละกัน เอาที่แกชอบอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยแม่ ผมบอกแม่ไปหลายรอบแล้วไงว่าผมไม่เอา
นี่ปอ แกโตป่านนี้แล้วอ่ะ แกก็ควรจะแต่งงานแต่งการ มีลูกมีเต้าได้แล้ว ฉันเนี่ยอยากจะเลี้ยงหลาน
แต่
ไม่มีแต่
คนนี้จิตใจดีให้เงินฉันแถมไม่รังเกียจฉันอีก ส่วนยายนี่ ใจร้ายชะมัดเอาไม้กวาดไล่ตีฉันด้วย
แกอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะว่าเมื่อกี้แกทำอะไร
ฉันทำอะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยตุ๊กตา
อย่ามาทำเป็นแอปใส ฉันเห็นนะว่าแกแอบอ่อยท่านประธานเพราะว่าก่อนฉันจะเข้าไปเนี่ยแกก็ไปดักเจอท่านอยู่ในห้องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มารยาเยอะนักนะ
ฉันมาทำงานเป็นแม่บ้าน ไม่ได้จะมาจับใครทั้งนั้นแหละตุ๊กตา
ฉันไม่เชื่อเพราะฉันรู้ดีว่าตอนนี้แกกำลังทำอะไรอยู่ หน่อยถ้าเป็นยอมมาเป็นแม่บ้านที่แท้ก็มีเหลี่ยมแบบนี้นี่เอง
นี่ตุ๊กตา
เอาสิ ตบเลย ฉันจะได้ร้องดังๆให้คนออกมาดู หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
แก ไอ้ขอทานนี่ มีอะไร
คือ ผมจะมาขอบคุณเรื่องเมื่อเช้าอะครับที่คุณให้เงินผม แล้วก็ จะมาบอกความรู้สึกกับคุณนะครับ ผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีมากๆเลย แล้วก็ผมชอบคุณนะครับเป็นแฟนกับผมนะ
ฮะ อะไรนะ
โอ๊ย คุณทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้ขอทาน แกฝันอยู่หรือว่าแกละเมออยู่หรือไงฮะบ้าหรือเปล่าเนี่ย คิดจะมาจีบฉันดูสภาพตัวเองสิการแต่งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่มีดีสักตรงฝันสูงกันไปหน่อยไหมฮะ อีกอย่างเนี่ยฉันมีว่าที่สามีแล้วย่ะ เขาเป็นถึงประธานบริษัทนู่นไม่ใช่ไอ้ขอทานกระจอกแบบแก อ๋อ เห็นหน้าแกเรานึกขึ้นได้แฮะ เงินที่ฉันให้ไปเมื่อเช้าเอาคืนมาเลย
ฮะ แต่ เงินเมื่อเช้านี้คุณให้ผมแล้วนี่ครับ
โอ๊ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้แกเว้ยอย่างโง่ได้ไหม ฉันตั้งใจจะทำให้ท่านประธานเห็นว่าฉันน่ะเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมแกมาแค่เครื่องมือฉันเท่านั้นแหละทีนี้ก็เอาเงินมาได้แล้ว เอามาสิเอามาเดี๋ยวนี้แล้วนะนี่
โอ๊ยไม่มีแล้วครับคุณ แล้ว
นี่ตุ๊กตาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อยู่ตรงไหนนะ ก็ไอ้ขอทานเนี่ยสิมันไม่ยอมคืนเงินฉันต้อง1,000
เปล่านะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเขาให้เงินผมแล้ว
นี่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ให้ไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันคืนแทนเขาเอง อ่ะนี่
นี่ ทำไมแกต้องช่วยมันด้วย อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคน
เปล่านะตุ๊กตา ไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะ ฉันกับเขาไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ
จะไม่ให้ฉันคิดได้ยังไงล่ะ <laughs> นี่จะว่าไปเนี่ยก็เหมาะสมกันดีนะเนี่ย ขอทาน กับแม่บ้าน ฉันไปดีกว่า
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม
ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็ได้ช่วยนายไม่โดนยายนั่นทำร้ายอ่ะ
ว่าแต่ทำไมคุณถึงช่วยผมล่ะครับ ผมนึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนใจร้ายซะอีกเพราะว่า คุณเอาไม้กวาดไล่ตีผมอะ
โหย ก็สภาพนายเนี่ยนะ ไม่โดนฉันไล่ก็โดนคนอื่นไล่แล้ว เผลอๆนะ โดนซ้อมเจ็บตัวหนักกว่านี้อีก คนสมัยนี้ยิ่งน่ากลัวน่ากลัวอยู่ แล้ว นี่นายไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าฉันกำลังช่วยนายอยู่เนี่ย
นี่เองสินะครับ คุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆอ่ะ
ยิ้มอะไรอ่ะ นี่นายไม่เสียใจเลยเหรอที่คนที่นายชอบทำกับนายแบบเนี้ย
ก็นิดนึงแหละครับแต่ก็ไม่ได้เสียใจมากหรอกเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็ได้เห็นธาตุแท้ของเขา ว่าแต่คุณเถอะ คุณไม่รังเกียจผมหรอครับที่มานั่งคุยกับ ขอทานและป้าแบบผมเนี่ย
ฉันจะรังเกียจนายทำไม นายก็ดูไม่มีพิษมีภัยกับใครซะหน่อย อีกอย่างนะ ฐานะเราก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอก นายเป็นขอทาน ส่วนฉันเป็นแม่บ้าน <laughs>
<laughs> แล้ว ทำไมถึงมาเป็นแม่บ้านได้ล่ะครับ
เฮ้ย ก็ครอบครัวฉันกับตุ๊กตานะสิ ติดหนี้
นี่ได้เวลาใช้หนี้แล้ว แล้วพ่อแม่พวกเธอเนี่ยไปไหนทำไมถึงให้พวกเธอสองคนมาคุยกับฉัน
คือพวกท่านหนีไปแล้วอะค่ะคุณเอ๊ะ
ฉันเองก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาใช้หนี้ให้นะคะ
พอไม่ต้องพูดแล้ว เฮ้ยครอบครัวพวกเธอเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำอะไร และอีกไม่นานลูกชายของฉันก็จะกลับมาจากต่างประเทศแล้ว ฉันจะให้โอกาสพวกเธอจีบลูกชายฉันให้ติด ถ้าใครจีบติดนะ แน่นอนก็จะได้เป็นลูกสะใภ้ของฉันและก็ไม่ต้องใช้หนี้ แต่ส่วนใครที่จีบไม่ติด ก็จะต้องเอาตัวเองเข้ามาทำงานในบริษัทของฉันในตำแหน่งแม่บ้านตลอดชีวิต
งั้นก็แปลว่า คุณตัดสินใจมาเป็นแม่บ้านเองเลยเหรอ
ใช่ ถึงแม้ว่าเงินเนี่ยจะซื้ออะไรหลายๆอย่างบนโลกใบนี้ได้นะ แต่มันไม่สามารถซื้อศักดิ์ศรีแล้วก็หัวใจของฉันได้ ฉันไม่สามารถรักกับคนที่ฉันไม่เคยเห็นหน้าได้หรอกนะ นาย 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 นี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ฟังอยู่ฟังอยู่
ฉันคงพูดมากไปอ่ะ ขอตัวก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อน
ว่าไง
คือไว้ มานั่งคุยด้วยกันทุกวันเลยนะ
นี่นาย ฉันซื้อของมาให้กิน มีไก่ทอดแล้วก็มีไอติม
อืม
เสร็จสักที
มีงานมาเพิ่มครับ เป็นไงไหวไหมครับ
อืมค่ะ
เก่งที่สุดเลย ผมออกไปหาอะไรให้กินดีกว่า
อ่ะ นาย ฉันซื้อเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนซะ
เฮ้ย ขอบคุณคุณมากเลยนะคุณ
อืมรีบไปเปลี่ยนใส่อะไรของนายเนี่ย
ทำไมอ่ะผมก็ใส่เสื้ออย่างเงี้ยของผมปกติเนี่ย
ไปเปลี่ยนให้มันหล่อๆเลยนะ ไป
เดี๋ยวใส่มาให้ดู เป็นไงคุณ
โอ้โห
หล่ออยู่ไหม
หล่อเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า <laughs> นายลืมรูดซิปอ่ะ
ฮะ
นายนั่นนี่มาช้าจริงๆเลยนะวันนี้เนี่ย
เมื่อไหร่จะมานะ จะว่าไปอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็สนุกดีเหมือนกัน
เรียกฉันมาที่นี่มีอะไรเหรอ
คุณตุ๊กตา คือ ผมชอบคุณจริงๆนะครับ คุณสัญญากับผมได้ไหมว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่ทิ้งผม
แน่นอนค่ะ ฉันจะไม่มีวันทิ้งคุณ
คุณสัญญากับผมนะ ว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งผมเกิดจนขึ้นมา คุณจะไม่ปล่อยมือผมไป
มันจะไม่มีวันนั้นแน่นอนค่ะ
ไปตี ได้เวลาเปลี่ยนชุดคืนละ นี่เสื้อไหน อ่ะส่วนนี้ค่าจ้างทำได้ดีมาก
นี่ หมายความว่ายังไงเนี่ย
คือ จริงๆแล้วคุณปอเขาเป็นประธานบริษัทตัวจริงนะครับ
ฮะ คุณปอประธานบริษัทตัวจริง แล้ว นายล่ะ
ผมเองก็ เป็นแค่ขอทานคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย
แต่ คุณสัญญาผมไปแล้วนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือผมจะจนขนาดไหนคุณจะไม่ปล่อยมือผมไปอ่ะ
ไม่เอา ออกไปเลยนะ ฉันจะเอาคุณปอ
มันสายไปแล้วแหละครับ คุณตุ๊กตา คุณน่ะ เตรียมมาเป็นแม่บ้านที่บริษัทผมได้เลย
แม่บ้านเหรอ ไม่เอาอ่ะอีไม่เอา ฉันไม่เอา ไม่เป็น
เดี๋ยวสิครับคุณตุ๊กตา คุณตุ๊กตา คุณตุ๊กตารอด้วย
นี่นาย นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
คุณ
ไอ้คนหลอกลวง ไอ้คนลวงโลก
เดี๋ยวสิคุณฟังผมอธิบายก่อนดี
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณสนุกพอแล้ว งั้นฉันขอตัวนะ
เดี๋ยว
ปล่อย
ไม่ จนกว่าคุณจะฟังผมก่อน
มีอะไรก็พูดมา
ผมเองก็ไม่ได้ต่างจากคุณหรอก คุณบอกว่าศักดิ์ศรีและหัวใจของคุณขายไม่ได้ ผมเองก็เหมือนกัน ผมคือประธานบริษัทที่คุณต้องเข้ามาจีบ แล้วคุณคิดเหรอ ว่าผมต้องการความรู้สึกที่ไม่จริงใจ แบบคุณตุ๊กตาแบบนั้นน่ะ ผมก็เลยต้องให้ตีปลอมตัวมาเป็นผมในช่วงนี้ไงเพราะผมอยากรู้ ว่าใครที่จะเหมาะสมกับผม
นายคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ นี่คุณให้โอกาสผมได้ไหม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมมีความสุขมากเลยนะที่ได้อยู่กับคุณ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกันเนี่ย ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณนะ
เอาจริงๆ ฉันเองก็กังวลมาตั้งนานอะว่าถ้านายเป็นขอทานจริงๆ แล้วฉันจะมีเงินเลี้ยงนายไหมอะ นี่
โอ๊ย อะไรอ่ะคุณตีผมไหมเนี่ย
หมั่นไส้ โกหกมาตั้งนาน
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ